ละครแล้วก็ภาพยนตร์เกี่ยวกับไทยๆบ้าง
ห้องหุ่นเนี่ยเป็นหนังผีที่น่ากลัวมากนะและอีกเรื่องหนึ่งของเขาก็คือเรื่องตุ๊กตาผีอะกันตนาส่งเข้าประกวดเลย
ละครไทยยุคแรกที่ถูกนิยามว่าเป็นซิทคอม
ถ้าเกิดนายกลัวพุงยื่นนะทำไมไม่ไปสถานบริการออกกำลังกายเลย
ภาพยนตร์ไทยเนี่ยนะครับตั้งแต่ยุคอดีตเลยภาพยนตร์เรื่องแรก
นางสาวสุวรรณน่ะ
ใช่เรื่องนี้ผมยกให้คุณเลยฮะ
จำเลยรัก
มันเหมาะกับลุคแบดๆอย่างคุณเลย
งานของผมสักคนเป็นผัวสิยอมมีลูกกับมันแล้วผมจะปล่อยคุณกลับ
ด้วยรักและผูกพันในปี 2529 พี่เบิร์ดธงชัย
กันมีอัลบั้มนี้พอดีเขาก็เลยทำภาพยนตร์เรื่องนี้
ดังทั้งหนังดังทั้งเพลง
จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้าง
พบกับรายการวัยรุ่น 90 ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 10:40 น.ห้ามพลาดนะครับวัยรุ่น